ไปหาลูกสาวเขา
อ๋อไม่ได้จีบใช่ไหม
ให้ช่วยแต่เราต้องใช้เงินนิดหน่อยฮะ
อ๋อครับ
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางแล้วเขาจะบอกเลยว่าผมเนี่ยจะได้กี่แต้มก็เคยพูดนะฮะ มีอยู่ตำบลหนึ่งที่อำเภอบางเลนเนี่ย ก็มีคนไปหาหมดพ่อแม่อะไรญาติพี่น้องเออเราก็ดูจะทำไงจะชนะการเลือกตั้งก็ไปหาลูกสาวยังบังเอิญโชคดีที่ก็ยังไม่รับใครแกก็รับผมไว้ผมก็มอบค่าใช้จ่ายให้แกใช้ แล้วแกบอกพี่เนี่ยจะได้ประมาณสามร้อยแปดสิบสองแต้มไปว่ากันนะฮะ
โอ้โห
สมมติสมมติ
โอ้โหคะแนนชัดเจนมาก
ขนาดนั้นเลย ปรากฏผมได้จริงๆครับได้สามร้อยแปดสิบหายไปสองแต้มฮะแกโมโหมากว่าสองแต้มมันหายไปไหนแกหาจนเจอนะครับ
อืม
ป่วยอยู่โรงพยาบาลเห็น
ครับ
เออเออ
ไหมความเด็ดขาดความเด็ดเดี่ยวของคน
อืม
ช่วยเราหาเสียงโดย เรามี
ชัดเจนมากอืมรายชื่อในมือ
เราเราต้องมีกลวิธีกลเม็ด
เขานับตัวคนเลยนะครับนับ
อืม
ก็เช็คหมดเลยนะแกเก่งจริงๆฮะเรื่องนี้ก็เป็นประสบการณ์อันที่เราเห็นกับตานะ
ตัวคน ครับ
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยที่เป็นหลายท่านที่อยู่ในกระบวนการอุดมการณ์หรือกระแสเนี่ย
อืม
พอลงไปถึงพื้นที่จริงๆเขาไม่เชื่อว่าคะแนนมันถูกจองแล้วจริง
จุด
ครับ
ๆแล้วการจองเนี่ยเขาจองโดยละเอียดเหมือนที่ท่านเล่าให้ฟังเนี่ยซึ่งซึ่งเป็นเครื่องยืนยันชัดเจนเลยว่า งานที่จะไปบูมกระแสเอานโยบายเนี่ย มันก็เป็นแค่อุปกรณ์อันนึงที่จะทำให้สมคล้อยเมื่อคะแนนมันขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับ
เขาไม่เคยสมัครรับเลือกตั้งเขาไม่รู้
ครับ
ขนาดผมนะฮะเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ลูกนายกรัฐมนตรีสมัครคู่กับผม
ครับ
ยังไม่ได้เลยคิดดูสิฮะ ถ้าความจริงเขาควรจะได้มากกว่าผมนะ
ครับ
ใช่ครับ ทีนี้ตรงนี้นะต่อเลยนะครับคือว่าณวันนั้นเนี่ยเขาก็จะมองกันว่าตัวกลไกของหัวคะแนนเนี่ยมีอิทธิพลมีมวลชนมวลชนก็แยกเป็นสองส่วนก็คือมวลชนที่เรียกว่ามวลชนจัดตั้งกับมวลชนอุดมการณ์ในช่วงสองห้าหนึ่งเก้า
ครับ ครับ
มวลชนอุดมการณ์เริ่มเกิดขึ้นครั้งแรกนะครับก็คือสมัยนั้นก็จะเป็นพวกที่เรียกว่าพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะ
ครับ
ก็จะมีลักษณะที่เข้าไปกลับเข้ามาละ
กลับเข้ามาอ่าครับ
ตอนนี้จะเริ่มมีมวลชนที่เป็นอุดมการณ์ต้องพูดถึงเรื่องของผลประโยชน์ส่วนบุคคลผลประโยชน์ของ
ส่วนรวม
ตัวที่เป็นส่วนรวม
ครับ
กับจัดตั้งแล้วแต่แกนนำจะพาไป
ครับ
ณวันนั้นเริ่มขึ้นมาที่พอขึ้นมาเสร็จแล้วตรงนั้นเองการโกงเลือกตั้งมันก็เริ่มในสมัยนั้นเหมือนกันนะครับเริ่มเริ่มมาจากง่ายๆก่อนสมัยก่อนมีการจัด โกงเลือกตั้งเพียงแค่ ซื้อสิทธิ์ขายเสียง
ครับ
ซื้อสิทธิ์กับขายเสียงเนี่ยมีแค่นี้นะครับใน
ครับ
แต่ไม่มากนะ
สมัยนั้น เดี๋ยวนี้โอ้หลายรูปแบบไปเลย
ปีปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ย แทบจะไม่มีเลยเพราะว่ามันมันเป็นการ มันมันเลิกจากหลังจากสองพันห้าร้อยปฏิวัติเกิดจากนั้นหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเป็นการเลือกตั้งใหม่ก็ยังใหม่ๆสดๆกันอยู่
ครับ
ยังซิงซิงอยู่อ่ายังไม่ได้มีกลไกอะไร
ยังยังไม่ไม่รู้จักว่าไอ้ความชั่วมันเป็นยังไงฮะ
ครับ
ครับ
พอหลังจากหนึ่งเก้าไปแล้วเลยเรียบร้อยเลยฮะ
ทีนี้ ครับ ทีนี้พอจากขายสิทธิ์ซื้อซื้อเอ่อซื้อเสียงจากการขายสิทธิ์แล้วเนี่ยมันก็พัฒนาขึ้นมาอีกมันก็เป็นเรื่องของการตอนนี้เรื่องของการโกงการเลือกตั้งละโกงการเลือกตั้งก็จะมีพัฒนาเรื่องของบัตรผีวิ่งบัตรผีเวียนพลล่มไพ่ไฟ
อืม
ก็คือมีคนหนึ่งคนรถตู้หนึ่งคันรถตู้หนึ่งคันเนี่ยนะฮะไปทุกเขตลงลงได้หมดเลยนะ
อืม
ไปเขตที่หนึ่งก็สิบสองคนก็ลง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 
ซื้อบัตรประจำตัวประชาชนด้วย
ครับ
เนี่ยเริ่มเริ่มแล้ว
ไม่ไม่ใช่แค่บัตรอย่างเดียวนะถือบัตรอะไรก็ได้เขาจะดูว่าใครใครไม่มาลงเนี่ยเอาคนที่แทนเลย
รู้รู้กันอยู่
อ่าใส่เลย
เออเขารู้กันอยู่ใส่ชื่อได้เลย
รู้กันอยู่
อ่าเวียนกันเลยอ่า
บัตรอะไรก็ได้ เวียนเลยเนี่ยเขาเรียก ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของพลล่มไพ่ไฟ
ครับ
อ่าถ้าไพ่ไฟนี่ก็คือไพ่ก็คือบัตรเนี่ยนะเก็บมาเรียงเป็นกองขนาดเนี้ย
เป็นตับเลยอ่า
เป็นกองมาเบิกบัตรบัตร
หยอดประตู
เบิกบัตรอ่า
เบิกบัตรผีเก็บบัตรผีเบิกซึ่งตรงนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ยมีในช่วงแรงที่สุดก็ช่วงประมาณสักสามห้าสี่ศูนย์
ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็เริ่มแผ่วลง เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ารัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์มีตัวองค์กรขึ้นมาอีกองค์กรหนึ่ง
ครับ
ก็คือกกต
กกตครับ
กกตมาเริ่มมาเป็นตัวแปรในสมัยแรกกกตบอกว่าจะไม่ให้คนชั่วเหยียบสภาหินอ่อน
อืม
สมัยที่สองเต็มเลย
อืม
นะฮะสมัยที่สองนี้เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่กกต
ครับปล่อยผีเลย
กกตถูกพิพากษาว่าเป็นคนโกงเลือกตั้งเอง
อ่ากกตถูกจำ
นะครับ
ก็
คุกไปสี่ปี
เออข่าวเงียบหายไปเลยนะ
ครับ
อ่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการฎีกาครับ
ฎีกาอยู่
ครับ
ครับทีนี้หลายท่านก็มองว่าอายุเจ็ดสิบแล้ว
ก็
ครับก็อาจจะมองในแง่ของ คดีที่ต้องดำเนินการไปอาจจะไม่เร็วนัก ครับ
อืมก็ก็ยังพูดพูดง่ายๆก็คือว่าศาลก็ยังมีเมตตา
ครับ
ก็ปล่อยคงปล่อยให้คดีนี้
ค่อยๆพิจารณาไป
ค่อยๆพิจารณาไปคนคนคน
ตามกระบวนการฮะไม่เร่งรีบครับ
จนตายกันไปข้างกันแล้วกันพูดอย่าง
เหล่านี้ ก็ตายเป็นข้างหนึ่งละพูดง่ายๆ
ครับ
ทีนี้ตรงนี้เป็นครั้งครั้งแรกของประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่กกตเนี่ยถูกพิสูจน์ว่าไม่ได้บริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างแท้จริงโอเคเรายอมรับว่าตรงนั้นเกิดขึ้นแล้วพอเกิดขึ้นแล้วจากนั้นเนี่ยการโกงเลือกตั้งมันก็เริ่มเปลี่ยนรูปละมันไม่ใช่เรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงไม่ใช่เรื่องของเอา
ไพ่ไฟเวียนเทียน
แบงค์ห้าร้อย
ครับ
อ่าแจกของครับ
อะไรพวกนี้ละมันกลายไป
ล้าสมัยไปแล้วนะชุดที่ผมเล่าเนี่ย
อืม
โอ้มันล้าสมัยมากละเดี๋ยวนี้มันเริ่มตั้งแต่
จะล้าสมัยไปแล้วแต่เล่าถึงพฤติการเก่าๆให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้
ครับ
ครับมันเริ่มแต่ตั้งแต่นโยบายเลยตั้งแต่วิธีการหาเสียงเลยว่าหาเสียงยังไงเนี่ย หาเสียงเนี่ยนโยบายพรรคการเมืองนะฮะนโยบายพรรคการเมืองคิดง่ายๆนะท่านว่าอะไรบ้างนโยบายพรรคการเมืองเนี่ยหนึ่งพรรคการเมืองเนี่ย วันแรกที่ตั้งพรรคการเมืองต้องไปเสนอนโยบายพรรคการเมืองกับใครครับกับกกต
กกต
พอถึงฤดูหาเสียง คิดวันนั้นเลยเฮ้ยจะหาเสียงละตอนนี้ชาวบ้านชอบอะไร
ครับ อืม
มาเขียนนโยบายสำหรับหาเสียง
อ่า
พอได้เป็นรัฐบาลแล้วชนะเลือกตั้งแล้ว
ครับ
นโยบายอีกตัวหนึ่งคือนโยบายที่แถลงในสภา
ครับ
ทั้งสามนโยบายถามว่าทำตามไหม น้อยมากที่จะทำตาม
แทบไม่มี
ทางปฏิบัติขึ้นอยู่กับข้าราชการและ ผลประโยชน์ในช่วงที่ผ่านมา ตรงนี้แสดงว่านโยบายที่หาเสียงเป็นนโยบายที่เอาไปมาแล้วประชาชนก็เฮ้ยมันขายฝันเพ้อเจ้อแล้ว หนักไปกว่านั้นอีก คนจะรู้จัก นักการเมืองผ่านสื่อ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าอยากให้นักการเมืองรู้จักเนี่ย ทุกพรรคการเมืองเนี่ยหัวหน้าพรรคบางพรรคก็ต้องทำตัวบ้าๆบอๆเพื่อให้มีข่าวให้เป็นข่าว
ปรากฏหน้าสื่อ
ปรากฏหน้าสื่อ
ครับ
อุ้มหมามั่งอุ้มหมีมั่งเหรอ
อ่าทำนองนั้นทีนี้ตรงนี้เองเนี่ยพรรคการเมืองเอง
<laughs> ไม่ถ้าเกิดว่าท่านสราวุธลงช่วงนี้ก็อาจจะไม่ต้องไปอุ้มหมีแพนด้า
ครับ ใช่ครับทีนี้ตัวของพรรคการเมืองเองเนี่ยนะตรงนี้ก็ต้องแยกเองเหมือนกันว่าพรรคการเมืองเนี่ยณวันนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมว่ายอมรับว่ามองได้แบ่งได้สี่กลุ่มด้วยกัน
<laughs> ครับ ครับ
พรรคการเมืองใหญ่พรรคการเมืองหลักเนี่ยมีสองพรรคก็คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
นะครับ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอภิสิทธิ์แน่ๆพรรคเพื่อไทยเนี่ย คือใครยิ่งลักษณ์หรือทักษิณอันนี้ขอตั้งคำถามไว้ก่อนนะครับ
อ่าเขาเขา เขาก็มองว่าทักษิณเป็นเจ้าของพรรคอ่า
ครับ พรรคที่สองลำดับที่สองก็คือเขาเรียกพรรคระดับรองหรือพรรคกลางพรรคกลางตรงนี้ก็จะมีภูมิใจไทย
ครับ
ชาติไทยพัฒนา
ครับ
ชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินนี่เป็นพรรคที่เรียกว่าเป็นพรรค
ระดับกลาง
ระดับรองหรือกลางลงมานะฮะทีนี้พรรคเล็กหรือว่าพรรคสีสันเป็นพรรคองค์ประกอบพรรคประกอบเข้ามา
ครับ ครับ รักประเทศไทยรักสันติ
มี เอ่อรักประเทศไทยคุณชูวิทย์อย่างเงี้ย
การเมืองใหม่
พรรคสีสันนะพรรครักสันติพรรคการเมืองใหม่พวกนี้ทำให้เกิดสีสัน
<laughs> ครับ อืม มาตุภูมิอ่าครับ
อ่าพรรคพวกนี้ก็จะเป็นพรรคเล็กๆมีมีสิทธิ์มีเสียงไหมอาจจะมีแต่จำนวนสสก็
ไม่เกินสิบคนครับ
น้อย
ครับ
แล้วก็พรรคการเมืองสุดท้ายเลยก็เรียกว่านอกลู่แข่งขันพวกนี้ไม่หวังได้แต่ต้องการว่าเฮ้ยฉันเคยเป็นผู้สมัครสสมาแล้วเพื่อที่จะไปเบ่งกับผู้รับเหมาด้วยกันเฮ้ยฉันเคย
ครับ ครับ อืม ฉันเป็นผู้สมัครสส
เออเป็นผู้สมัครสสนะแพ้ก็ยังเป็นผู้สมัครอ่ะเออตรงนี้ก็คือเป็นการลงทุน
อ่า เออครับ สร้างเครดิตส่วนตัวครับ
เพื่อเครดิตส่วนตัวพวกนี้ไม่ได้หวังได้แต่ว่าเป็นนอกลู่แข่งขันแต่ว่าต้องการเครดิตที่
เป็นผู้สมัครสสครับ
เป็นผู้สมัครสส
ครับ
เราก็จะดูสาม สอง สองกลุ่มนี้กลุ่มที่เป็นหลักกับรองเนี่ย
ครับ
ปกติหลักกับรองเนี่ยนี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่หลักบางพรรคบอกว่าไม่รวมกับรองบางพรรค
อ่า
เออเป็นครั้งแรกเหมือนกันปกติหลักเขาจะบอกว่าไม่รวมกับหลักด้วยกัน
ครับ
แต่ว่าหลักจะไม่เคยพูดว่าไม่รวมกับรองอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ทางเพื่อไทย
เป็นปรากฏการณ์ใหม่ในประเทศไทยอ่ะ
บอกว่าไม่รวมใจไม่รวมกับ
ภูมิใจไทยครับ
ภูมิใจไทย เพราะว่ามีงูเห่าตรงนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าทางคุณทักษิณเองก็อาฆาตแรง
ครับ
เป็นการแสดงความอาฆาตผ่านสื่ออย่างชัดเจนนะฮะ
อ่ะ งั้นถามอาจารย์มันมีปรากฏการณ์เคยถามท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ไปทีว่า มันมีปรากฏการณ์แดงมาชวนเหลือง ให้ช่วยกันกำจัดสองเนรคุณ
อ่าครับ
อ่าอย่างเงี้ย คือบอกแดงก็จะกำจัดเนรคุณหนึ่งแหละ ส่วนเหลืองก็กำจัดอีกเนรคุณหนึ่งเราต่างก็ช่วยกันกำจัดเนรคุณอ่า
อืม
แต่ว่าการกำจัดสองเนรคุณแบบนี้มันไปเข้าทาง เสื้อแดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
คือการใช้วาทกรรมทางการเมืองพูดแบบนั้นนี่ก็คือเราต้องดูว่า
เขาพยายามจะสร้างการมีส่วนร่วม
ในเชิงการเมือง ส่วนหนึ่งสร้างการมีส่วนร่วมอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าสร้างเป้าร่วมสร้างเป้าร่วมเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งตีเป้าร่วมที่ตัวเองคิดว่าเป็นตัวตัดคะแนนแค่นั้นเองฉะนั้นต้องดูผลสุดท้ายว่าใครจะได้ประโยชน์ซึ่งก็แน่นอนสุดคือคุณปู่ได้ประโยชน์ถ้ามองแบบนั้นนะฮะนั่นคือวาทกรรมที่
อ่าครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวผมอยากคุยกับอาจารย์ที่หนึ่ง
อ้างขึ้นมา
ครับ
ที่เราเดินทางมาเนี่ยมันจะเห็นป้าย
ครับ
การหาเสียงของผู้สมัครรับเลือกตั้ง
ครับ
เอ่อมีอะไรสังเกตไหมครับว่านโยบายที่ประกาศออกมาเนี่ย ผมอ่านดูบางทีผมตกใจนะฮะ จบปริญญาตรีหมื่นห้า แรงงานสามร้อยโอ้โหเราคิดไปถ้าแรงงานสามร้อยเนี่ยภาคการผลิตจะทำยังไง
ครับ
สินค้าต้องขึ้นราคาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะปัจจุบันเนี่ยสูงสุดก็สองร้อยยี่สิบบาทขึ้นอีกแปดสิบบาทโรงงานถ้ามีคน สองพัน คนอีกวันนึงเท่าไหร่ เราคิดถึงตรงนี้ ตรงนี้ มันก็พูดได้เรียกได้ว่ามันเป็นนโยบาย นโยบายเขาจะจะให้อย่างนี้แต่ว่าคำนึงถึงว่า เราจะอยู่กันยังไงต่อไปเนี่ย
ก็
นโยบายถมทะเลสิบกิโลเมตรอย่างนี้เห็นด้วยเห็นด้วยไหมครับ
มันผมว่านโยบายบ้าๆบออะไรก็ไม่รู้นะคือมันมันแต่นโยบายบางอย่างทำให้เราคนหลงไหลได้นะฮะ
อ่า ครับ
อย่างรถไฟอะไรอย่างต่างๆที่โฆษณากันเนี่ย
ครับ
น่ากลัวเหลือเกินนะ มัน
เพราะทุกอย่างมันกลายเป็นไปเพิ่มต้นทุน
จะทำกันยังไงดีเนี่ย ครับ
แล้วก็เพิ่มค่าครองชีพซึ่งมันเป็นนโยบายที่สร้างปัญหาให้บ้านเมืองหรือแก้ปัญหาบ้านเมือง
คือ นโยบายพวกนี้นะผมมองว่าถ้าทำได้ตามนโยบายจริงประเทศชาติจะล่มจมภายในหนึ่งปีแค่นั้นเอง
ไม่ใช่เจริญนะกับล่มจม
ครับล่มจมเลยนะเอาอย่างง่ายๆก็แล้วกัน
ตอบตอบท่านแล้ว
อย่างง่ายๆก็แล้วกันเรื่องของการเพิ่มเงินเดือนขึ้นไปเกินเกินขีดความสามารถของการจ่ายเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยก็ปิดตัวไปเลย
ครับ
นะครับปิดไปตัวเนี่ยผมว่าโรงงานเนี่ยล้มกันเป็นระนาวเลย
มันควรจะพูดว่า
ถ้าทำได้
เราจะจัดสวัสดิการให้กับคนงานหรือเจ้าพนักงานแห่งรัฐยังไง นะฮะให้เขาอยู่ได้ในอัตราเงินเดือนที่พอเหมาะ
ครับ
ครับ
พอควร
ครับ
ไม่ได้พูดถึงตรงนี้เลยนะครับ
คือ ตรงตรงนี้สังเกตให้ดีนะที่เขาพูดนะหนึ่งเพิ่มเงิน สองลดภาษีตอนนี้ขนาดภาษีขนาดนี้นะ ภาษีขนาดนี้เรายังไม่มีเงินที่จะมาจ้างคนเลย แต่พอลดภาษีปุ๊บเพิ่มเงินเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นนโยบายพวกนี้จึงเป็นนโยบายที่หลอกประชาชนเพื่อจะเข้ามาสู่สภาพอเข้ามาสู่สภาแล้วก็หาเหตุอ้างว่าทำไม่ได้ ถามว่าทุกพรรคการเมืองเป็นแบบนี้ไหม
ครับ
ไทยรักไทยทำแบบนี้เหมือนกัน คุณอภิสิทธิ์เองพรรคประชาธิปัตย์ก็เช่นกัน
อ่าเราก็เจอมาทุก
แล้วก็เจอมาเหมือนกัน
เจอมาทุกพรรคแล้วครับ
ในลักษณะที่หลอก
ครับ
ฉะนั้นนโยบายตรงนั้นเนี่ยคือณวันนี้เนี่ยผมแทบไม่ฟังเลยนะ
ครับ
เพราะว่าฟังไปผมก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะทำแล้วนโยบายของพรรคการเมืองเหล่านี้ทำไมต้องเขาต้องพูดแบบนี้เพราะว่าฝ่ายหนึ่งเขาเหมือนกับเหมือนกับการบัฟราคากัน
ครับ
บอกว่าเนี่ยให้สามร้อยอีกฝ่ายหนึ่งบอกฉันก็ต้องให้ค่าแรงรายวันสามร้อยห้าสิบ
เพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ดี
อะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะครับ
ดีไม่ดีอีกพรรคหนึ่งบอกวันละห้าร้อยไปเลย
อืม
คนงานอย่างเงี้ย
อืมครับ
ทำได้ไม่ได้ไม่รู้ขอให้เป็นสภาเป็นสสก่อนแล้วค่อยมาพิสูจน์อีกทีหนึ่ง
ครับคือคืออ่านจากที่เขาโฆษณาแล้วน่าตกใจทีนี้ในฐานะที่เราเป็นประชาชนเนี่ยจะต้องไปใช้สิทธิ์เราจะทำยังไง ประชาชนเนี่ยเขาก็อยากจะฟังเราเหมือนกันว่า
ครับ
เอ๊ะ ไอ้พรรคนั้นก็นโยบายอย่างนี้ไอ้พรรคนี้ก็นโยบายอย่างนี้แล้วโดยเฉพาะพฤติการของพรรคการเมืองแต่ละพรรคบางพรรคก็เอาผู้ก่อการร้ายมาเป็นผู้สมัครแต่ปาร์ตี้ลิสต์
ครับ
ครับ
บางพรรคก็โอ้โหถลุงเงินของชาติขนาด ยุบก่อนยุบสภานี่จ่ายไปเท่าไหร่กี่แสนล้าน
ครับ
มันเงินของพวกเราเท่านั้น
แสนกว่าล้านผูกพัน
เราจะเอาคนต่างๆเหล่านี้มาบริหารบ้านเมืองหรือไม่
ครับ
ให้ประชาชนก็คิดอยู่นะครับแล้วก็จะทำยังไงจะไปลงคะแนนยังไง ก็เดี๋ยวนี้มีแว่วข่าวออกมาใช่ไหมครับว่า
ครับ
น่าจะเป็นต้องลงคะแนนกันมั้ง
อ่าเป็นเป็น
ก็
คือมันจะมีมีประเด็น
หรือไปลงคะแนนอีกจุดหนึ่ง
ครับประเด็นที่ที่มีการคุยวันนี้เนี่ยมันเลยกลายเป็นสามทางเลือกอยู่ครับ
ครับ
ครับ
คุณจะเลือกพรรคที่เป็นรัฐบาล
อืม
คุณจะเลือกพรรคที่เป็นฝ่ายค้าน
ครับหรือ
หรือคุณจะไม่เลือกใคร
ครับ
มันมันกลายเป็นว่าในกระบวนการพรรคที่อาจารย์ได้สรุปให้ฟังเป็นสี่ สี่กลุ่มเนี่ย
ครับ
ในสี่กลุ่มเนี่ยมันจะเหลืออยู่แค่สองทางว่า
อืมเลือกไม่เลือก
จะรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน
ครับ
อันนี้เป็นมุมหนึ่งหรือไม่เลือกใคร
หรือ ไม่หรือ
อืม
มันกลายเป็นสามทางแล้วก็เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์กันทั้งสามส่วน แต่เลือกซ้ายหรือเลือกขวาเนี่ยเห็นตรงกันว่า ไอ้ตัวหนึ่งไปไอ้ตัวหนึ่งก็มา แต่ตัวที่สามเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องใหม่ซึ่งมันเกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เป็นเรื่องที่นักกฎหมายเริ่มให้ความเห็นกันมากอย่างวันนี้หลังสุดเนี่ย ท่านอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เนี่ยก็ชี้บอกกกต.ว่า คือมีพรรคความหวังใหม่ไปแจ้งความเรื่องป้ายโหวตโนหมิ่นประมาท มีพรรคเพื่อไทยไปแจ้งว่าพอป้ายโหวตโนไปตั้งใกล้ๆใครเนี่ยมันทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆเสื่อมเสียเพราะมันกลายเป็นรูปคนกับรูปสัตว์อยู่ใกล้กัน แล้วก็หลายคนก็เริ่มไปแจ้งที่กกต.ท่านมีชัยฤชุพันธ์ก็เลยชี้ในข้อกฎหมาย บอกกกต.ว่าสิ่งที่กกต.กำลังจะตัดสินใจเนี่ย ต้องระมัดระวังว่าจะไปขัดหลักการการมีส่วนร่วมของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยมันกลายเป็นว่าทางเลือกที่สามเป็นอีกอีกเรื่องใหม่ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะตรงนี้อาจารย์มองยังไง
ครับ คือโหวตโนโหวตโนเนี่ยเมื่อก่อนนั้นคำว่าโหวตโนเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประเทศไทยเหมือนกันที่โหวตโนถูกรณรงค์
อ่าซึ่งแต่ก่อนไม่เคยรณรงค์
อย่างเปิดเผย เมื่อก่อนไม่ไม่ใช่ครับไม่ไม่เคยรณรงค์
เอ๊ะรุ่น รุ่นท่านเคยมีหรือยังครับเรื่องเรื่องโหวตโนตอนนี้ท่านลงสส
คือผมเคยใช้สองครั้ง
ครับ
คือคือผมสุดท้ายเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตอนเป็นสมาชิกวุฒิสภา ท่านรู้ไหมครับ ที่เขาเอารูปสัตว์ต่างๆมาสี่ห้าภาพเนี่ยมันมาจากอะไรมันก็มาจากสภานะครับ
อืม
ท่านฟังคำอภิปรายของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรยุคที่ผ่านมาเนี่ย ขอโทษนะครับท่านผู้ฟัง บางคำก็ด่าไอ้สัตว์ออกมา ด่าไอ้ควายออกมาใช่ไหม
อืม ครับ
ขอโทษไอ้เหี้ยก็ด่าออกมา แม้แต่รองประธาน สภายังบอกว่าไม่หยาบคำนี้ มี